<laughs> จะบอกว่า สัปดาห์ที่แล้วนะฮะ ผม อัดไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วเสียงไมค์หาย ต้องมานั่งทำใหม่เนี่ยโอ้โห เจริญพรเนี่ย โอเคเราก็ไปหา ตาอันเกียนะครับผม โอเคเดี๋ยวนะขอเพิ่มเสียงหน่อยดิ นิดนึงนะนิดนึงเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง เพลงไม่ต้องเยอะก็ได้ ฮะ ก็อยู่กับผมนะฮะท่านผีกระจูนะครับ กับสกายริมสหายริม ตาอันเกียร์ผมมาหาแล้วครับผม
นภาคุ้มครองเจ้า
ครับ
สายลมปกป้องเจ้า
ครับผม ผมอยากจะมาเรียนท่าเช้าท่าตะโกนนี่มันเอาชนะอันดูอินได้ฮะ
เจ้ารู้เรื่องนี้มาจากไหน เจ้าไปคุยกับใครมา
ผมได้มาจากอันดูอินวอร์
เดอะเบรดชัดเลย พวกนั้นเชี่ยวชาญในการยุ่งเรื่องที่พวกนั้นไม่เข้าใจ ความโอหังอย่างบ้าบิ่นนั้นไม่มีที่สิ้นสุด เจ้าพวกนั้นดึงดราก้อนบอลออกจากหนทางแห่งความรอบรู้อยู่เสมอ เจ้าไม่ได้เรียนรู้อะไรจากเราเลยหรือ เจ้าอยากจะกลายเป็นเครื่องมือของพวกเบรดและกลายเป็นหุ่นเชิดของเจ้าพวกนั้นหรือไง
โดนด่ายับเลย <laughs> สงสัยไม่ถูกกันจริงฮะเดอะเบกับ เกเบียส แล้วผมพูดแค่อันดูอินวอร์รู้ได้ไงวะเนี่ยว่า เป็นเดอะเบสเนี่ย อย่างน้อยพวกเดอะเบสก็ไม่ได้มีความลับกับผมนี่หว่า
อย่าได้มั่นใจอย่างนั้น ระวังเอาไว้ เดอะเบรดกล่าวอ้างว่าตนรับใช้ดราก้อนบอลแต่เจ้าพวกนั้นไม่ได้ทำ และพวกนั้นไม่เคยทำ สำหรับข้า ข้าจะปิดบังสิ่งที่เจ้ายังไม่พร้อมจะรู้เอาไว้ เจ้ายังไม่พร้อมจะรู้ เพราะคำถามที่เจ้าถามนั่นแหละ
อ้าว งั้นตาก็ไม่ช่วยผมอะดิ
ไม่ใช่ตอนนี้ ไม่จนกว่าเจ้าจะกลับมาสู่หนทางแห่งความรอบรู้
เอา เสียงอะไรวะ
ดราก้อนบอล เดี๋ยว
ครับ
ให้อภัยข้าด้วย ข้าคงจะเยอะไปหน่อย ข้าปล่อยให้อารมณ์ครอบงำการตัดสินใจ มาสเตอร์ไอเน็ตได้เตือนสติถึงหน้าที่ของข้าแล้ว ผู้ที่จะตัดสินใจว่าจะช่วยเหลือหรือไม่นั้นไม่ใช่ข้า
เฮ้ย งั้นตาจะช่วยสอนท่าตะโกนนั้นให้ผมแล้วดิ
ไม่ ข้าไม่สามารถสอนเจ้า เพราะข้าเองก็ไม่ทราบ
เอ้า
มันถูกเรียกว่าดราก้อนเรน แต่ประโยคแห่งพลังนี้พวกเราไม่รู้จัก เราไม่เสียใจเลยกับการสูญเสียครั้งนี้ ดราก้อนเรนไม่สมควรที่จะมีที่อยู่ในหนทางแห่งเสียง
ไงงั้นวะเนี่ยตา สรุปตาไม่รู้ แล้วถ้าตะโกนมันหายไปสูญหาย ผมจะเอาชนะมัน ไอ้อาดูอินได้ยังไงเนี่ย
มีเพียงท่านพราเทเนกผู้นำกลุ่มของเราที่จะสามารถตอบคำถามเจ้าได้ ถ้าเขาเลือกที่จะตอบนะ
งั้นผมก็ต้องไปคุยกับพัฒเนกกันดิ
เจ้ายังไม่พร้อม เจ้ายังคงไม่พร้อม แต่ ต้องขอบใจพวกเบลด ตอนนี้เจ้ามีคำถามที่จะมีเพียงท่านพาเทเนกเท่านั้นที่จะตอบได้
อ้าว งั้นทำไม อันนี้ถามว่าพัฒเนกเป็นใคร เป็นใคร ใคร พัฒเนกนี่ก็เป็น หัวหน้าของฝ่าย เกรเบียสนะฮะ ก็เป็นมังกรนะ มังกรตัวหนึ่งที่อยู่ฝ่ายมนุษย์นะ เดี๋ยวเราก็ได้เจอ part หน้านะ งั้นผมจะข้ามไปถามอันนี้เลย เฮ้ย ทำไมผมไปเจอพัฒเนกตอนนี้ไม่ได้อะ
ท่านใช้ชีวิตอย่างสันโดษบนยอดของภูเขา ยากมากที่ท่านจะคุยกับพวกเรา และไม่มีทางที่จะคุยกับคนนอก การได้รับอนุญาตให้เห็นท่านเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะ
งั้นผมจะขึ้นไปยอดดอย <laughs> ไปยอดภูเขาไปเจอเขาได้ไงเนี่ย
มีเพียงผู้ที่พลังเสียงแข็งแกร่งเท่านั้นที่จะหาทางเจอ มาเถอะ เราจะสอนท่าตะโกนที่จะเปิดทางไปหาท่านพาโทแนกให้กับเจ้า
ครับผม เดี๋ยวตาเขาจะสอนเรานะฮะ โอ้โห ผมรัก ฝ่ายเกเบียสจริงๆเลยเนี่ย สอนเราทุกอย่างเลยฮะ เอะอะไรก็สอน เกิดเป็นดราก้อนบอลดีจริงๆเลยเนี่ย ตามเข้าไปนะฮะ ตาเขาก็พาเรามาที่เดิม <laughs> ที่เคยสอนท่าบิงให้เรานะตรงนี้ ท่าบิง <laughs> ไม่ใช่ .a เว้ย เอ้ย Dota 2 เอ๊ะมากันแค่2คนละ อ๋ออยู่ตรงนี้รอแล้ว นี่นะฮะ ตาเอลินัสนะฮะที่เตือนสติตาอันเกียเมื่อกี้นะ ตะโกนเป็นภาษามังกรเลย
หนทางสู่ท่านพาธแนกซ่อนผ่านประตูบานนี้ ข้าจะสอนให้เจ้าดูวิธีเปิดทาง
เรียนรู้นะเรียนรู้ดูดมา ดูดมา ดูดิดูดิเร็ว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 อันที่สามอันที่สาม
ข้าจะมอบปัญญาแห่งทักษะฟ้าโปร่งให้กับเจ้า นี่คือสิ่งสุดท้ายจากเรา ดราก้อนบอล ใช้มันให้ดี
ครับผม
ทักษะฟ้าโปร่งจะขับไล่หมอกออกไป แต่เพียงชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น หนทางสู่ท่านพาธแนกนั้นอันตรายมาก อย่าคิดว่าจะเดินทางได้อย่างง่ายดาย มุ่งหน้าไปเถิด ตั้งมั่นในเป้าหมายของเจ้า แล้วเจ้าจะไปถึงผลลัพธ์เอง
อ่าฮะโอเคไปแล้วฮะ เราก็จะได้ท่าใหม่ กดปุ่มอะไรวะ ก็ถูกนี่หว่า ท่าใหม่นะ Clear Sky อะ ท้องฟ้าที่ปลอดโปร่งนะ แล้วนี่ข้างในจะมีพายุแล้วก็ เปิดทาง เท่มาก โอเคเราลุยกันเถอะ ถืออาวุธรอเลย <laughs> ต้องมีเหลืองแน่ๆ เดี๋ยวนะ อ่า อ่าฮะ ขอนิดนึง แม่หญิงลิเดียดีใจนะที่มาด้วย เปิดทางโอ้ตกใจ มาอยู่ในพายุได้ไงวะเนี่ย ไม่ตายเหรอ โอ้วิ่งฝ่าไปนู่นแล้วนะ อ๋ออ๋อ ก็ตายนี่หว่า อุ้ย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  โถ แพะภูเขา เมื่อกี้ผมพูดแกะหรือแพะนะ มันคือแพะนะ ไม่ใช่แกะ โอ้ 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 ตกใจ ตกใจนะ โอเค ทีเดียวจัดการแล้ว หาย ศพหาย ศพหาย อดหา อดเอาของเลย อ่ะ ไม่เป็นไร ไปต่อ เปิดทาง ผมเกลียดนะ ไอตัว ไอราดหรือเปล่า ถึง เป็นรอเรือหรือเปล่า W ของชื่อมันเนี่ย น่าจะอ่านว่าไอราด ไม่ก็ไอวอร์ด ไอวาด อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ อีผีน้ำแข็งนั่นแหละ มันตัวเล็กอ่ะ แล้วก็มันเลื้อยไปเลื้อยมา มันลอยได้ด้วย ยิงธนูโดนโคตรลำบาก ต้องใช้วุธประชิดถึงจะชัวร์สุด ถ้าจะฆ่ามัน ได้ยินเสียงไหม โอ้ โอ้ อยู่ไหน โอ้ อยู่ไหน ได้ยินแต่เสียง เห็นปะ อ่ะ มันเห็น ตัวยากเปล่าเนี่ย เห็นไหม เห็นตัวยากโคตร เอาของมา โคตรเกลียดเลยอะ พวกตาเกเบียสนะฮะ ทุกคน ทุกคนนอกจากตาอันเกีย จะไม่พูดกับเรานะ เพราะว่า เอ้ย ไม่พูดกับเราอยู่คำเดียวก็คือคำว่าโดวาคินนะ ที่แปลว่าดราก้อนบอล เพราะว่าพวกเขานี่ศึกษาภาษามังกรนะฮะ เรียนรู้ภาษามังกร จนพูดภาษาปกติไม่ได้นะครับผม ไม่ว่าจะพูดคำอะไรนี่มันก็จะเป็นเช้าหมดเลยอะ ก็คือพูดอะไรไม่ดูตาม้าตาเรือว่าตุ้มตามตายหานตายโหงกันหมด เพราะงั้นพวกเขาจะไม่พูดนะ อย่างฉากเมื่อกี้แค่จะเตือนอันเกียร์เฉยๆว่า ว่า ต้องทำงานนะ อะไรประมาณนั้นอะ ถึงกับแผ่นดินไหว อาคารสะเทือนเลย เพราะงั้นพวกเขาจะไม่ค่อยพูดนะ ถ้าไม่จำเป็น ก็จะมีแต่ตาอันเกียร์ที่คุยกับเราได้ว่าตาอันเกียร์นี่แม่งเก่งสุด เก่งสุดในนั้นละ เก่งสุดในเกมด้วย เพราะเลเวลเยอะสุดในเกมนะ ใกล้ถึงยังเนี่ย อ้าว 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 เฮ้ย เฮ้ย เลื่อนรถได้ไงวะ ก็มาถึงกันแล้วนะครับผม ผมขอ เดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า เดี๋ยวข้างหน้านี่คุยกับพัฒแนกนี่ โอ้โห มันคุยกันนานมากเลย นะ ผมไม่มีปัญญาแปลเยอะขนาดนั้น เดี๋ยวขอเก็บไปแปล part หน้าแล้วกัน ขอจบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวดู quest หน่อยดิ มีอะไรตรงไหนบ้างเนี่ย ใน เดี๋ยวนะ โอเคตรงนี้นะฮะ อันเกียร์รู้ว่ามันชื่อดราก้อนเลนนะฮะ แต่ไม่สามารถที่จะสอนข้าพเจ้าได้ ยังไงก็ตาม เขาก็ ตกลงนะที่จะ โชว์เราอ่ะ ให้เรารู้ว่าจะไปหาพัฒแนกยังไงฮะ พัฒแนกนะฮะ ที่เป็นหัวหน้าของเกเบียสนะ เขา อาศัยอยู่ ตรงจุดสูงสุดของต้น of the World นะฮะ น่าจะเป็นชื่อภูเขานะ ต้น of the World นะ แล้วตาลเกียร์บอกว่า พาร์ทแนกเนี่ยเป็น เพียงคนเดียวที่จะรู้ว่า เป็นคนที่รู้จัก เป็นคนที่รู้เกี่ยวกับ ท่าดราก้อนเลนนะ ท่าตะโกน ก็ขอจบเนี่ย ก็จบเท่านี้ จะเปิดหน้า save ทำไมเนี่ย เพราะว่าผม เอา save หลัก ไม่ใช่ save หลัก save เดิมของผมอะมันเคลียร์ตรงนี้เสร็จตรงนี้แหละ แต่ว่า <laughs> อันนี้ต้อง ดีนะยังเหลือยังมี save ก่อนที่จะมาอยู่ <laughs> งั้นก็เลย <laughs> เอามาเล่นซ้ำอีกรอบได้ ก็ขอจบ part ที่ เท่าไหร่ไม่รู้อะเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่ชมครับ <laughs>